มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ตัดไม่เหลือใยหลังเลิกเบลล่าราณีค่ะ ทำเอาฮือฮาทั่วโลกออนไลน์นะคะ เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิงได้พูดถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์และก็เบลล่าราณีนะคะ ที่ได้ยุติความสัมพันธ์ หลังคบหากันมายาวนานกว่า เก้า ปีค่ะ โดยทั้งคู่ตกลงกันนะคะว่าจะอยู่ในฐานะพี่น้องที่ห่วงใยกันเท่านั้นค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เบลล่าเองได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ได้บอกว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนรู้จักกันมานาน เรียนรู้ศึกษากันมานานตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองไม่เหมือนกัน ก็ตกลงกันนะคะว่าจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ และสำหรับภาพที่ชาวเน็ตแชร์ออกไปว่าทั้งคู่ยังคงไปทานข้าวอยู่ด้วยกันนั้น เบลล่าชี้แจงว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องมือที่สามยืนยันว่าณตอนที่คุยกับเวียร์เพื่อที่จะลดสถานะจากคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันนั้น ไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อถามว่าทำไมถึงเข้มแข็งแบบนี้ ก็บอกว่าเลิกกันด้วยความเข้าใจ แล้วก็ครอบครัวก็ทำให้เข้มแข็งนะคะ สุดท้ายเองเบลล่าขอขอบคุณความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ตัดไม่เหลือใย กลับมายิ้มได้อีกครั้งหลังยุติความสัมพันธ์เบลล่าราณีค่ะ โดยงานนี้นะคะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เผยภาพตนเองผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรกนะคะ โดยโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ยิ้มสดใสและโพสต์รูปภาพอีกครั้ง ขณะกลับมาออกกำลังกายดูแลตัวเอง บอกเลยว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้น ล่าสุดก็ไม่มีอาการเศร้าเช่นกันนะคะ แฟนๆหายห่วงได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ